สินค้าขายดีนะครับมันก็ต้องมาบ่อยหน่อย 320D GT LCI ปี19นะครับอยู่ที่นี่อีกแล้วครับ AB p r e m i u m Motor ครับดูคลิปช่อง AB p r e m i u m Motor แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ 320D GT คันนี้เอามาให้อีกแล้วนะครับเพราะว่าหมดไปแล้วคันเก่าอันนี้คันคันใหม่นะ เดี๋ยวใครมาดูคลิปจะบอกอ้ยคันเก่าหรือเปล่านะอันนี้คันใหม่แล้วนะครับปี2019นะครับคันนี้ M Sport เหมือนเดิมตามตำราเป๊ะเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าก่อนนะครับนี่มาดูไฟส่องสว่างด้านหน้ากันก่อนใสๆแบบนี้นะครับซ้ายขวาเท่ากันเป,เปะเ๊ะๆละเอียดละเอียดแบบนี้อัญชนหน้าเป็นแบบ GT สีดําแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็นี่ช่องลมนะครับกหมูหมูของเขาเนี่ยเป็นสีดําแบบนี้นะฮะ เป็นสไตล์ GT เอกลักษณ์โลโก้แบบนี้สวยๆใสๆเลยนะครับฟิตเมนต์สวยๆเลยนี่ให้ดูเนี่ยฟิตเมนต์สวยๆล่องประตูสวยๆไม่มีชนนี่ยเนี่ย รถสวยดูง่ายครับรถสวยดูง่ายไฟหน้าแบบนี้สมบูรณ์นะครับสองสว่างนะครับปาร์คเซนเซอร์นะครับให้มา4จุดกันชน msport ตตามตำราไปดูล้อกันหน่อยล้อ msport อนะครับอาการคู่นะครับอลอยชนิดเบา2สีแบบนี้นะครับสวยสง่านะครับตามสไตล์เลยนะครับยางแบบนี้ใหม่ๆวิ่งได้สัก2 0 0 0 0ื่นโลสบายๆครับนี แก้มแบบนี้เลยกันชน M-Sport แบบนี้นะครับนี่คิวเ e อกลักษณ์ของเขานะครับแก้มต้องมีตรงนี้ด้วยนะครับถ้าหลุดไปไม่ใช่จะเป็นตัว Luxury รีนะครับนี่ดูสันคมเว้าหน่อยสียังไม่ได้เก็บนะมีรอยนิดๆหน,น,น,น่อยตรงนี้เดี๋ยวจะให้เพราะอย่างที่บอก เรามาเร็วไปเร็วต้องเอามารีวิวก่อนไม่งั้นขายหมดนะฮะสมาร์ตเอนทรีมีให้รุ่นนี้นะครับสมาร์ตเอนทรีมีให้และเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยทีทีด้านท้ายจะเป็นโปล่แบบนี้นะฮะแล้วก็ที่สําคัญนี่เลยให้ดูกันหน่อยดีเซลดีเซลเป็นช้อยอันดับต้นต้นอย่างที่บอกแหละใครก็ชอบดีเซลนะครับล้อหลังแบบนี้สเปคเดียวกันนะเดี๋ยวทําให้อันนี้มีรอยเบี่ยนมาหน่อยเดี๋ยวจับให้ใหม่ๆสวยๆนะครับอันนี้เอามาให้รีวิวะดูก่อนไม่มีชนหนักแน่นอนรอยนิดนีหน่อยนะครับตามสภาพแต่ว่าบอกได้เลยว่าสวย ไอตัวนี้บ๊อบอัพได้นะบ๊อบอัพได้นะครับเป็นตัวพิเศษ GT นะครับโลโก้ <Log o S 2> อะไรต่างๆมาดูใ,ใกล้ๆกันหน่อยกล้องสูงหน่อยไยท้ายเป็นไงอย่างที่บอกไปหลายๆคลิปไม่มีแตกรายงาฮะไม่มีแตกรายงาจอดไรร่มนะครับให้กล้องถอยหลังลงนี้มานะครับโลโก้สวยๆดำบบนี้ปาร์คเซนเซอร์ให้มา 4. จุดมีรอยเดี๋ยวจับให้ท่อคู่แบบนี้นะครับท่อคู่แบบนี้นะครับฝาท้ายไฟฟ้าเปิดมาปุ๊บนี่แหละคือเอกลักษณ์ที่คนชอบใช้ แล้วพื้นที่ด้านหลังตัว GT เนี่ยเขาค่อนข้างคุ้มนะครับแต่อย่างที่บอกแหละตัวนี้การออกแบบเนี่ยการเปิดสาท้ายอาจจะต้องเอื้อมนิดหนึ่งคนที่ตัวเล็กเนี่ยอาจจะลําบากอาจจะต้องเข้าด้านข้างนะเข้าด้านข้างแบบนี้ก็ได้แล้วก็เอื้อมมาเปิดแบบนี้นะครับล้วงตรงนี้นะครับนี่นะฮะประมาณนี้ได้แต่ว่า ถ้าใครที่ขายยาวก็เดินด้านนี้ได้แต่ก็อาจจะต้องเอื้อมหน่อยอาจจะต้องเอื้อมหน่อยนะครับเอื้อมแล้วก็สลักแต่ว่าตัวนี้เขามีสปริงนะครับมีสปริงกดปุ๊บแล้วมันไปเลยนะนะไม่ต้องไปดันมันตัวนี้นะครับกดปุ๊บไปเลยนี่พื้นที่ใช้ได้เลยนะครับพื้นที่ก็ประมาณสัก180เซนน่าจะมีนอนได้สบายๆแล้วก็ตัดกับ กา,ามีดดำสวยนะครับดูดิเวลาเท็กซเจอร์อะไรของเขาเนี่ยเขาทํามาสวยนะหรือว่าเรานะฮะก็จะจากตรงนี้ก็จะง่ายหน่อยนะฮะหรือว่าจะเปิดคุ้ยง่ายเขาทําเป็นฟังก์ชันเป็นแบบ2ฟังก์ชันนะฮะดึงตัวนี้นะครับมีสปริงผักดันไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างรอบคันกันหน่อยครับไปครับ That's why they say fake it till you make it A And if you play that game then you just might make a change Rearrange all the bad to okay Take the worst, start saying, turn them to a game Take the best, I saying, put them on display repeat the gray matter like some batter in your brain That's why they say fake it till you make it A And if you play that game then you just might make a change Rearrange all the bad to okay start saying, turn them to a game. Take the best, thus saying, put them on display. On repeat, the, the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it, eh? And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst, I say saying, turn them to a game. Take the best, thus saying, put them on display. On repeat, in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down. You're เ้ารถมานะต้องเช็คก่อนว่าแอร์เย็นหรือเปล่าเพราะถ้าไม่เย็นเนี่ยลูกค้าว่าเอาประเทศไทยนะอะไรก็ได้นะรถเนี่ยแอร์ต้องเย็นวิทยุต้องดังเพราะฉะนั้นอันดับแรกที่เวลาผมจะซื้อรถเนี่ยต้องเช็คแอร์ก่อนเย็นการันตีนะครับคันนี้เย็นแน่นอนนี่ขนาดเปิดเอาอากาศเข้ามาข้างนอกนะสามารถปรับได้ออโต้อ,อะไรต่างๆแอร์แยกนะครับจอนะครับยังเล็กอยู่ตัวนี้ประมาณนี้แต่ให้กล้องอะไรมองหลังนะครับกะระยะถอยจอดได้เห็นไหมฮะ แล้วก็กล้องแบบเบรดไอวิวด้านบนตรงนี้นะครับเดินหน้าถอยหลังเขาก็จะมีกะระยะให้นะฮะตัวนี้นะครับกล้องแบบเบรดไอวิวก็พูดง่ายเขาจะดูรอบคันได้ง่ายนะฟังก์ชั่นไม่ได้ขี้เหร่นะครับปีสิบเก้าบางบางคนบอกโห้จะไปเทียบกับรถจีนนู่นนี่นั่นก็อย่างที่บอกถ้าอยากจะอัพตัวนี้เดี๋ยวนี้เขามีคุณจะเอาฟังก์ชันแบบไหนเนี่ยไปอัพ Android ได้เลยราคาหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นสองหมื่นประมาณนี้ผมไม่ได้โฆษณารีวิวหรืออะไรจาก ค่ายเขาก็แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีฟังก์ชันที่ตรงรุ่นเลยนะครับไปอัพได้เลยนะฮะเลขไม้แสนสามนะครับสวยๆแบบนี้พวงมาลัยป็นสปอร์ตนาลติฟังก์ชัน2ข้างเกียร์แพทเทิร์นชิพภายในแดงสมบูรณ์รถพึ่งมาอะไรที่ในกล้องดูแล้วมันยังไม่สวยมีบีบิดผมบอกเลยมาดูตัวจริงจะไม่ใช่แบบนี้เพราะรถผมเพิ่งเข้าผมต้องรีวิวก่อนเพราะไม่งั้นไม่ทัน ลงรีวิวเพราะว่าลูกค้ามีต่อคิวอันนี้ผมพูดจริงใครที่ติดตามเพจผมอยู่ดูช่องผมอยู่จะเห็นว่ารถที่นี่เปลี่ยนหน้าตลอดนะครับขายออกตลอดนะครับไม่มีเก็บไม่มีค้างไอ้ที่ค้างอยู่มันก็พอมีบ้างแต่ว่ารถเรา95%ที่นี่ไม่มีของค้างสต็อกส่วนใหญ่นะครับผมบอกได้เลยการจัดการสต็อกของผมไม่เกิน30วัน15วันต้องไปนะครับรถมาจอดความสมบูรณ์ความพร้อม15วันต้องไปเลยนะฮะไปดูห้องเครื่องกันหน่อย A Weapon 11 11, it's time for progression. You uh. could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands, same from the people who deceive me. Bloody hands, break through the chains, go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. สลักแบบใหม่แล้วนะครับดึง2ทีแล้วก็ไม่ต้องมีสายระยงะองระยางก็หมดปัญหาหเรื่องพวกเวลามีปัญหาแบบสายหลุดตัวนี้ไปนะฮะวิงเดอร์โบแบบนี้เครื่องยนต์เนี่ยสตาร์ทอยู่นะครับไม่มีโยกไม่มีสั่นรถจะไม่ได้ล้างนะฮะหลายๆคลิปจะเห็นว่าเฮ้ยโอ้โหทำไมเอารถไม่ได้ล้างไม่ได้สะอาดมาให้ดูก็มันไม่ทานอะ มันไม่ทันจริงๆนะครับคันนี้เดี๋ยววันนี้ก็ต้องส่งตอบกระภาพแล้วต่อมาปุ๊บต้องรีบรีวิวก่อนเพราะว่าคนจ่อเยอะมากๆนะครับความสมบูรณ์นะครับคันนี้ให้เต็มร้อยซึ่งยนเอาไปใช้งานได้เลยรับประกันให้ด้วยหลังการขายอีกต่างหากนะครับปี2019นะครับคันนี้รถออกบีทียมไทยแลนด์นะครับสวยๆไม่มีชนแน่นอนนะครับแล้วก็เอาไปเลยราคาตอนนี้ลดให้นิดนึงนะครับเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยอ่าล้านเก้าหมื่นตอนนี้ราคาลงมา4ี่หมื่นคุ้มับใครที่หาอยู่วันนี้ 1,59,000้ 1> 1, 59, บาทนะครับ1 5 9 0 0ล้บาทนะครับราคาลงให้มานิดหน่อยแล้วนะครับตามาราคาตลาดนะครับต้นปี1,50,000้บาทใครที่พลาดคันที่แล้วคันนี้ถูกกว่า40,000บาทครับด่วนครับ